สวัสดีครับ วันนี้ Tractor Backhoe จะพามาดูหัวคีบดอกบัว นะคีบเศษเหล็ก อเนกประสงค์แล้วครับนะ ท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามกันได้ครับที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า หัวคีบดอกบัว เป็นแบบหกแฉกนะครับ นี่ เป็นเก่านอกมาเลย แกนไม่มีรอยนะครับ มาเดิมๆสวยๆนะครับ นี่นะฮะ มีตะขอข้างด้วย แกนไม่เป็นรอยนะครับ ตัวนี้หมุนไม่ได้นะ มีสายไฮดรอลิก ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ซ้ายขวา เป็นแบบ ไม่หมุน นี่มี สลัก รอยอยู่ แกนทุกตัวไม่มีรอย นี่นะ นี่เป็นคราบเลอะน้ำมันเฉยๆนะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ Tractor Backhoe นะครับ เป็นหกก้านหกแฉกสำหรับใส่รถขุด Backhoe สี่ร้อย สองร้อยได้นะครับ หกสิบเจ็ดสิบก็ใส่ได้นะฮะ หรือว่าบางท่านก็ไปใส่รถเครนรถเฮียบอะไรพวกนี้นะครับ โอเคนะครับ